ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขอกราบอวยพร ให้พี่น้องประชาชนชาวนครสงขลาที่รักทุกท่าน ประสบเจอแต่ความสุข สมหวังดั่งใจปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของผู้คนตลอดไป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คือปีเริ่มต้นที่จะนำนครสงขลาก้าวสู่ มหานครสร้างสรรค์ สวรรค์แห่งการเรียนรู้ เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน สวัสดีปีใหม่ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นปีที่นครสงขลาจะเข้าสู่การพัฒนาการศึกษาที่เน้นคุณภาพ เพื่อให้นครสงขลาเป็นสวรรค์แห่งการเรียนรู้ ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบและตามอัธยาศัย สวัสดีปีใหม่ครับ
เนื่องในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้พี่น้องชาว นครสงขลามีความสุขสุขภาพแข็งแรงและก็ทีมบริหารพร้อมที่จะดูแลท่านด้านสวัสดิการสังคม สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ๋มีความมั่นใจและตัดสินใจที่จะทำต่อไป คือการดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวบ่อยาง และพัฒนานครสงขลาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอ๋ขออวยพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเริ่มต้นแห่งสุขภาวะวิถีใหม่ ปีเริ่มต้นแห่งการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังสู่ระบบสาธารณสุขก้าวหน้า
เนื่องในสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ ขออ้างองคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัว ได้ประสบด้วยจตุรพิธพรชัย อายุวันนะสุขะพละตลอดไปครับ
สวัสดีปีใหม่ให้สุขกายสบายใจ ประสงค์สิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ
ในโอกาสปีใหม่นี้ ขอให้มีความสุขตลอดปี ขอให้มั่งมีตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่โชคดีมีใจคิดทำการใดขอให้สำเร็จ
สวัสดีปีใหม่ครับ เทศบาลนครสงขลาของพวกเราจะยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่กับการก้าวไปข้างหน้า ด้วยการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมมีความสุขมากๆนะครับ